สวัสดีครับ โอฟี่กลับมาแล้วตามคำเรียกร้อง อย่างที่บอกกับพี่ๆทุกคนไว้ใน อี พี นี้ โอฟี่จะมาขยายความเรื่องบริการของ ACinfotec ให้ฟังกันครับ จริงๆแล้ว ACinfotec ของเรามีบริการที่หลากหลายมากๆครับ โดยแบ่งเป็นประเภทใหญ่ๆ สี่ ด้าน ได้แก่ Consulting Assessment Training และ Solution โอฟี่ขอเริ่มกันที่ Consulting บริการหลักของเราดีกว่าครับ Consulting บริการให้คำปรึกษาครบวงจรทุก ไอ ที Standard ในรูปแบบ ไอ ที Governance Risk และ Compliance รวมถึงให้คำแนะนำเพื่อช่วยลูกค้าในการนำมาตรฐานสากล และแนวปฏิบัติที่ดีที่สุดมาใช้ในองค์กร อาทิ มาตรฐาน ไอ โซ สองเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไอ โซ สองเจ็ดเจ็ดศูนย์หนึ่ง ไอ โซ สองหมื่น ไอ โซ สองสองสามศูนย์หนึ่ง และ พี ซี ไอ ดี เอส เอส เป็นต้น หากองค์กรของคุณต้องการคำปรึกษาทางด้าน ไอ ที ที่ ACinfotec ของเราพร้อมไปด้วยผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์และความชำนาญ เราเน้นให้บริการด้วยวิธีที่สามารถปรับแต่งให้เหมาะสมกับความต้องการของธุรกิจที่หลากหลาย เรากล้าที่จะบอกได้ว่า ACinfotec เป็นผู้ให้บริการที่ปรึกษาด้าน ไอ ที จี อาร์ ซี ที่มีประสบการณ์มากที่สุดในประเทศไทย มาต่อกันที่บริการด้านที่สองกันเลยดีกว่าครับ Assessment การตรวจสอบระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือตรวจสอบตามข้อกำหนดต่างๆ และการทดสอบการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ขององค์กร รวมถึงการทำ Cyber Exercise หรือการฝึกซ้อมรับมือภัยคุกคามทางไซเบอร์ ซึ่งการทำ Cyber Exercise นี้ นอกจากจะทำให้พนักงานทั่วไป ได้เห็นภาพของภัยคุกคาม และรู้วิธีเบื้องต้นในการรับมือแล้ว ยังเป็นโอกาส
ให้ผู้ดูแลระบบและผู้ที่เกี่ยวข้อง
ได้ซักซ้อมวิธีการแก้ไขปัญหา และวิธีปฏิบัติที่ถูกต้อง จะได้ทบทวน policy process และขั้นตอนต่างๆ ว่าหากเกิดเหตุการณ์การโจมตี จะสามารถรับมือได้จริงหรือไม่
ก่อนที่ผู้ไม่ประสงค์ดีจะใช้ประโยชน์จากจุดอ่อนนี้ได้
เพื่อป้องกันให้องค์กรของคุณเสียหายน้อยที่สุด นอกจาก Consulting และ Assessment แล้ว ACinfotec ของเรายังมีบริการหลักอีก สอง บริการ นั่นก็คือ Training และ Solution ซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้ใน อี พี หน้านะครับ